ลำดับต่อไป เป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ จากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอเรียนเชิญ คุณครูผู้เป็นตัวแทนคณะครูอาจารย์ จากจังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดยะลา ขึ้นรับกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ เรียนเชิญครับ สาธุ ในโอกาสนี้ คณะครูจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานสงฆ์นะครับ ท่านสาธุชนทุกท่านครับ การมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ เกิดขึ้นจากดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลอดต่อเนื่องทุกเดือนจนถึงปัจจุบัน ปัจจัยทั้งหมดที่เป็นกองทุนในแต่ละครั้ง คือความรักความห่วงใย และน้ำใจจากยอดกัลยาณมิตรทั่วโลก ที่มีต่อพี่น้องชาวไทยในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีหลวงพ่อธรรมชโย เป็นต้นบุญใหญ่ ในการจัดตั้งเป็นกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ หลวงพ่อธรรมชโย และลูกๆยอดกัลยาณมิตรทั่วโลก มีความตั้งใจอันแน่วแน่ว่า จะให้ความช่วยเหลือด้วยการส่งกำลังใจ ทั้งปัจจัยและเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ไปช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์และครูใต้ รวมทั้งทหาร ตำรวจ ประชาชน ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ขาดเลยทุกเดือนเช่นนี้ จนกว่าความสงบจะบังเกิดขึ้น ด้วยความซาบซึ้งในพระคุณนี้ คุณครูในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงขอส่งบทกลอนกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย และวัดพระธรรมกาย ด้วยบทกลอนจากใจบทนี้ มอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ก็เกิดได้ด้วยดำริปรารถนา หลวงพ่อธรรมชโยเปี่ยมเมตตา นำผองชนทั่วล่าส่งแรงใจ ร้อยเหตุการณ์ผ่านวิกฤตโลกพลิกผัน วัดพระธรรมกายคงมั่นไม่หวั่นไหว ระลึกถึงเคียงข้างครูสู้เพศภัย ส่งมอบทุนแทนใจเสมอมา ดวงใจครูดุจหทัยโพธิสัตว์ สู้ยืนหยัด ปากรากแก้วการศึกษา มอบความรู้ศีลธรรมนำวิชา ปลูกปัญญาปั้นศิษย์กล้าแกร่งเก่งดี เสียสละเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิต ครูอุทิศลมหายใจเพื่อหน้าที่ องค์อาจหาญปณิธานทุ่มชีวี สร้างคนดีนำด้ามขวานผ่านพานภัย สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยสามสิบสามครั้ง หลวงพ่อนำส่งพลังสู่ครูใต้ กราบขอบคุณทุกทานทรัพย์แทนทานใจ ท่านมอบให้ตราบพ้นภัยใต้ร่มเย็น พวกเราเหล่ากัลยาณมิตรและสาธุชนทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านได้สู้ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณครูในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนเลยนะครับ ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรสิริพรด่านวณิช และกัลยาณมิตรปราณีโรจนสินวิไล เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจของเราหยุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกลายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม และน้อมนำบุญทั้งหมดนี้ บูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ อันได้แก่พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันและขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วิ
นัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พ ลัง
โส อัฏฐลโท
สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโรโค สุขิโตโห หิสหสัพเพหิยาติปิโส อัตถลันโท สุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโร โคสุขิโต โหหิสหสัพเพหิยาติปิโส อันทลันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิ
รัตนาตยา
นุภาเวนะรัตนานตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินันสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะพัวคังวุฒิ จยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวาคาโตภควตาธัมโม
สวาคาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ